ครับอัปเดตชันโรงที่เรามาต่อกันนะครับรูที่ต่อก็ยังเข้าอยู่นะครับ รูใหม่ก็เจาะนะครับ ยังอุตส่าห์เข้าได้นะครับอ๋อ รูใหม่ก็ยังเข้านะครับ รู ที่เจาะใหม่ก็เข้านะครับส่วนรังนี้นะครับปักแต่นะครับนู่น ข้างหลังกล่องเลยนะครับ ทำรูออกใหม่เลยครับ ในกล่องไม่เข้านะครับยังไม่เข้าเดี๋ยวต้องปรับปรุงใหม่ ยังเงียบนะครับส่วนกล่องนี้นะครับกล่องด้านบนโอเคแล้วนะครับ ก็ยังมีแบ่งเข้ากล่องเราบ้างนะครับ ครับปรับปรุงใหม่อีกแล้วนะครับ บนก็อุดรูที่มันเข้าด้านล่างไปแล้วนะครับ รอดูอีกทีนะครับตอนนี้ก็ยังเข้าที่กล่องด้านบนเหมือนเดิม จะแบ่งเป็นสองฝ่ายแล้วนะครับฝ่ายหนึ่งก็เข้าในกล่องอีกฝ่ายหนึ่งก็เข้า ใต้กล่องรูเดิมนะครับ เราต้องมาคอยดูบ่อยๆนะครับ ส่วนรังนี้ก็ยังเข้าที่รูเดิมไปที่รูเดิมนะครับ แต่มีบางส่วนก็เข้าในรูใหม่บ้างนะครับ ก็ต้องคอยมาดูบ่อยๆนะครับ